ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคน ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม จะพามาทำการตรวจเช็ค ซ่อมเครื่องซักผ้า LG นะครับโดย ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ LG ครับเป็น LG 11 กิโลครับผม โดยมาก LG เนี่ยจะเกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่า น้ำไม่ออกก็ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับมอเตอร์เด่นครับ ตัวนี้อาการ น้ำไม่ออกนะครับเราก็มาเช็คกันง่ายๆเหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมที่ว่า ตั้งมิเตอร์ เครื่องนี้ก็มอเตอร์เด่นนะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งผม คว่ำลงไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็น LG เหมือนกันตัวนี้มอเตอร์เด่น ตัวที่ผมถอดออกเมื่อกี้ ใช้บล็อกตัว T เบอร์ 8 นะครับขันออก เบอร์ 8 น็อตของมัน จากตรงนี้ครับ เราจะเอาเข้าให้ดูตัวนี้ ไม่ดึง ไม่มีการดึงน้ำเลยนะครับตัวนี้ไม่มีการไม่ใช่ดึงน้ำไม่มีการดึงมอเตอร์ดึงตัว มอเตอร์เด่น เพราะว่า ตัวมอเตอร์เด่นนี้มันเสีย น่าจะเสียแล้วครับ ตัวที่เสียที่เอามาทดสอบ อันนี้ก็เสียอันนี้ของมันนะครับตัวใหม่ๆตัวนี้เสีย นี่ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับว่าวิธีเช็คยังไง ส่วนตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามัน ผมเช็คแล้ว ระบบไฟตรงนี้ ไม่มีปัญหา ก็ดูคลิปก่อนๆหน้านั้นดูครับว่ามันวิธีทดสอบยังไง หรือว่า อาจจะใช้ไม่ใช้มิเตอร์อาจจะใช้ หาซื้อมอเตอร์เดนเงี้ยตัวไม่กี่บาทหรอกครับ ผมซื้อมามันเป็น ตัวนี้ผมซื้อมา ประมาณ200ครับซื้อมา200แล้วแต่ร้านบางร้านก็350บางร้านก็250แล้วแต่ร้านครับแต่ผมซื้อมา200ครับร้านนี้200 บาท เดี๋ยวผมเอาตัวใหม่มาให้ดูครับ นี่ครับตัวใหม่ ถ้าเราจับอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้นะ ว่ามันทำงานได้ เราต้องมีวิธีทดสอบ หรือไม่ก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยเสียบเข้า สาย connector มันเลยครับ นี่ตัวเก่า ตัวเก่ามันจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ครับตัวใหม่ก็ ยี่ห้อเดียวกันครับ ส่วนมากจะมาจากจีนหมดเลยครับพวกนี้ ถ้าของแท้ก็คือถอดจากเครื่องแต่ก็ใช้ได้นานนะ ผมใช้มาเยอะแล้วไม่เห็นตีกลับสักเครื่อง คือเราก็มีไว้สักตัวก็ได้ครับซื้อมามันไม่แพงถ้าเกิดว่า ใช้มิเตอร์วัดตรงนี้ก็ได้ แต่บางทีเราวัดไม่เป็นเราก็ไม่รู้เรื่องครับ เอาง่ายๆครับ เรากดปั่นแห้งสปิน กดแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีกด ปั่นแห้งดูครับ ครับ กดตรงนี้ วิธีการทดสอบ น่าจะรู้กันนะครับผม กดตรงนี้แล้วก็มา ตรงคำว่า processor เนี่ยแหละมันจะเลือกตรงนี้คำว่า spin ปึ๊บปึ๊บนี่12 นาทีแล้วก็กด start มาดูตรงนี้ มันจะไม่ดึง เงียบเลยนะครับ ไม่มีการดึง มอเตอร์เด่นปกติได้ดังแก๊ก เห็นไหมมันหมุน แต่หมุนไอเนี่ย หมุนอยู่นี่ครับ มันไม่ดึง แป๊บหนึ่งจะให้ดูครับมันไม่ดึง ดู มันไม่ดึงครับ ไอตัว ตรงนี้มันต้องดึง เนี่ยหมุนเลย แต่หมุนแบบไม่ได้ปั่นแห้ง มันหมุนแบบ เฉพาะใบพัดจริงๆมันต้องหมุนทั้งถังนะครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้มันต้องดึงเข้าไปเห็นไหมครับตัวนี้ เดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่ให้ดูครับ ว่ามันจะดึงแบบไหน นี่ยังหมุนอยู่เลย หมุนแบบ เรียกว่าหมุนเฉพาะถังซัก ใบพัดอย่างเดียวไม่หมุนทั้งถังถ้ามันดึงมันจะหมุนทั้งถังเนี่ยเห็นไหม มอเตอร์ก็หมุนปกตินะครับ หมุนปกติแต่ว่าไอตัวมอเตอร์เดนมันไม่ดึง เราจะ test อันนี้ test ให้ดูวิธีกดให้ดูนะครับ วิธีกด มาบอกวิธีกดแล้วก็วิธี test บางที ช่างหรือว่า คนที่เขาไม่ดูอาจจะไม่รู้ก็เลยต้องบอกวิธีแนะนำวิธีหน่อยครับผมไปดูไอ้ที่ผมจะซ่อม แป๊บหนึ่ง ไอ้ตัวที่ผมจะซ่อม ตัวนี้เลยครับ ที่ผมจะซ่อม เอาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งครับผม นี่ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ นี้ตัวเก่าสองตัวนี้ตัวเก่า ผมจะใส่นะครับวิธีการใส่ ดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็ใส่ตรงล็อกนะครับ ใส่ให้สุดนะครับ ตรงนี้ใส่ให้สุด ให้สุดถ้าไม่สุดมันจะปล่อยน้ำตลอดนี่ล็อกตรงนี้ แล้วก็ จะมีรูเดิม รูเดิมครับใส่ประมาณนี้ น็อตใส่ เบอร์8นะครับ3ตัวนะครับ น็อต3ตัวเป็นเบอร์8ท่านไหนใส่บล็อกก็ได้ยิงแป๊บเดียว ไขควงมันน่าจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นบล็อกมันจะตึงกว่า ไขควงมันจะ เมื่อยมือนิดนึง ตัวทีแบบบล็อกนี้หรือจะเป็น พวก สว่านไร้สาย โอเคครับ ดูใกล้ๆตรงนี้ให้เข้าล็อกนะครับ บางคนใส่ผมเคยใส่มันไม่เข้าล็อกมันประมาณนี้มันดึงน้ำไหลตลอด ไม่ปิดรูน้ำตรงนี้ก็ใส่ หันไอตัว ล็อกตรงนี้ออกข้างนอก จะมีตัวล็อก ให้แน่นๆเลยนะครับ ไม่ออก ผมจะกดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันจะดึงไปข้างหน้าก่อน มองไม่เห็น12แหละ ประมาณ12มองเห็นป่ะ <laughs> มองไม่ค่อยเห็น มันคว่ำหน้าลงแล้วก็ไปดูตรงนี้เลย จะดึงประมาณนี้ครับ นี่ต้องดึงเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะสุด ถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวจะหมุนถังมันจะหมุน พอปล่อยปุ๊บเนี่ย ก็คืออันนี้ผมถอดปลั๊กนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมุนเพราะว่าเรา นอนถังลงเดี๋ยวมันจะหมุน เดี๋ยวมันจะดังคึกคักคึกคัก ถังพังอีก นี่แหละครับประมาณนี้อันจะดึงสุดแต่ถ้าซักเฉยๆถ้าเราปั่นแห้งมันจะดึงเกือบสุดแต่ถ้าซักมันจะดึงประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของก้านตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เราหาสักตัว หาตัวนี้สักตัวเพื่อที่จะมาทดสอบก็ได้ถ้าไม่มีมิเตอร์วัดนะ หรือเป็นหลอดไฟก็ได้เอามาจิ้มแต่มันจะยากนิดนึงถ้าเกิดว่า เราไม่รู้หลักการทำงานของไอตัว เครื่องซักผ้าเราหาตัวนี้สักตัวเอาไว้ทดสอบเอาไว้ test นะครับ ตัวไหนที่มันเป็นแบบนี้เราก็ test ถ้าเกิดว่าไฟไม่จ่ายมานี่ก็คือ ไอตัวนี้ไม่ทำงานแสดงว่าบอร์ดมีปัญหาแต่ถ้าเรามีตัวนี้จะง่าย ถ้าสมมติว่ามันมีมาเครื่องนึง ไม่ปล่อยน้ำลูกค้าบอกเราก็เอาใส่ตัวนี้ test เลยถ้าเกิดตัวนี้ไม่ทำงาน ตัวของเรายังดีตัวนี้ดีแสดงว่าบอร์ดไม่จ่ายไฟพวกไตแอกครับ มี2เครื่องครับเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเครื่องนี้ อันนี้ก็เป็นอาการเดียวกัน ซื้อมา2อัน ครับ ตัวเดียวกัน ทางจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเครื่องซักผ้าเยอะมาก ทำไม่ทันนะครับสั่งอะไรด้วยแล้วก็มาใหม่อีก2นี่มาใหม่อีก2เครื่อง เป็น2ถังพวกนี้จะเกี่ยวกับมอเตอร์กับแกนซัก นะครับ LG จะเป็นอย่างนี้หมด ครับตัวใหม่ซื้อมาตัวผมซื้อมาตัวละ200ไม่แพงครับ ไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนตัวนู้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทดสอบเครื่องนี้ก่อนครับ ถ้าเราทดสอบแล้วถังมันจะไม่หมุนนะครับถ้าเกิดว่ามันไอตัวนี้ วาล์วน้ำตัวนี้ไม่ดึง ถังก็จะไม่หมุน ก็หมุนเฉพาะไอใบพัดมันนะครับแป๊บหนึ่ง ทดสอบเลยนะครับปลั๊กเสียบไปแล้ว มองไม่ค่อยเห็น กดตรงนี้ครับ มาที่สปิน ได้ยินเสียงแป๊กคือดึง แล้วนะครับ ดูถังจะหมุน สักพักหนึ่ง อยู่ประมาณเลข8หมุนแล้วครับ หมุนแล้ว ใช้ได้ครับ ปกติจะหมุนแค่ใบพัดตัวนี้เหมือนกับตัวที่ผมถ่ายเมื่อกี้ หมุนแล้วนะครับ อะไรเก้าเก็บไว้ก่อน บางตัวก็ทำงานอะไรบางดึงแค่ครึ่งเดียวแต่ดึงไม่สุด บางตัวก็คือเสียแล้วครับ แกะซ่อมไม่ได้ครับพวกนี้ เอามาวางไว้ตรงนี้ อันนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมจะทำ มันมี2ตัว ตัวนี้ของซัมซุงเหมือนกัน เป็นอาการ เปิดไม่ติด มีหลายเครื่องครับ นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์ของ LG ตัวนี้ก็อาการเดียวกันครับมาดูตัวนี้ หมุนแล้ว8 นาที ง่ายๆครับในการเปลี่ยน ถ้าไม่อยากจะวัดหรือวัดไม่เป็นก็ซื้อมาสักตัวครับตัวนี้200 กว่าบาทแล้วแต่ร้านบางร้านก็350อันนี้ของตัวนี้เป็นของจีนแหละครับส่วนมากเป็นของจีน ใช้ทนนะครับผมใช้มานานแล้วรุ่นนี้ ยี่ห้อเนี้ยเป็นโลโก้เงี้ย กลมๆแล้วก็มีขีดขาวๆ โอ้ใช้มาจนลืมครับหลายปีไม่เคยตีกลับมันไม่ค่อยเสียเลยครับพวกนี้ หลายปีมันเสียครับส่วนมาก ขดลวดไม่เสียมอเตอร์จะเสียตรงเขาเรียกว่าพวกเฟืองนะครับ เป็นเฟืองเป็นแกนข้างในมันแตกหรือว่ามันมีปัญหา ซ่อมไม่ได้ครับเคยแกะแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ แนวทางการตรวจเช็คซ่อม เครื่องซักผ้า LG ปั่น ซักได้แต่ปั่นหมาดไม่ได้ เกิดจาก มอเตอร์เดนเสีย ส่วนมากจะเป็นมอเตอร์เดนครับไม่ค่อยเป็นพวกบอร์ดพวกนี้ ถ้าเป็นซัมซุงอาจจะเป็นเกี่ยวกับบอร์ดเยอะหรือว่ามอเตอร์เดนแต่ส่วนมาก LG จะเป็น มอเตอร์เดนเยอะครับ ก็ขอจบคลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม